I won't lie down and I won't, oh, I won't lie down and I can't do this without you. I won't lie down and I won't.
ยินดีต้อนรับพลพรรคหงส์แดงลิเวอร์พูลแฟนคลับวันนี้มาพบกับข่าวลิเวอร์พูล สวัสดีครับพบกับสรุปข่าวลิเวอร์พูลเราเริ่มต้นกันที่ลือสนั่นดิว่าโอริกี้กำลังจะกลายเป็นนักเตะใหม่ของเฟเนบาเช่ ลิเวอร์พูลนะครับยังคงตกเป็นข่าวอย่างต่อเนื่องในการพยายามปล่อยนักเตะที่ไม่จำเป็นออกจากทีมในช่วงตลาดซัมเมอร์นี้และแม้ว่าตอนนี้ตลาดใหญ่ในยุโรปนะครับได้ปิดทำการไปแล้วเป็นที่เรียบร้อยแต่ดูเหมือนว่าตลาดในลีกอื่นๆยังไม่ได้ปิดทำการตามตลาดยุโรปนะครับและดูเหมือนว่านี่คือโอกาสอันดีของลิเวอร์พูลที่จะระบายนักเตะเหล่านี้ไปยังลีกรองที่ตลาดการซื้อขายนักเตะยังไม่ปิดทำการโดยตลาดลีกในประเทศที่ยังไม่ปิดทำการมีดังนี้ ยูเครนตลาดปิดในวันที่3กันยายนรัสเซียตลาดปิดในวันที่7กันยายน สาธารณรัฐเช็กและตุรกีตลาดปิดในวันที่8กันยายนเซอร์เบียตลาดปิดวันที่17กันยายนและเม็กซิโกตลาดปิดในวันที่22กันยายน โดยล่าสุดนะครับตามการรายงานจากสื่อในประเทศตุรกีก็ได้ออกมาอ้างว่าสโมสรลิเวอร์พูลกำลังใช้ความพยายามในการปล่อยตัว2นักเตะที่ไม่ได้ใช้งานอย่างดิว็อกโอริกี้และลอริสคาลิวุดออกจากทีมให้ได้ทันก่อนที่ตลาดในลีกรองจะปิดทำการโดยที่ซุปเปอร์ลีกาของตุรกีถือได้ว่ามีความเป็นไปได้มากที่สุดที่ดิว็อกโอริกี้จะได้ย้ายไปร่วมทัพเพราะตลาดที่นั่นจะปิดตัวลงในวันที่8กันยายน โดยด้านสื่อของตุรกีอ้างว่าเฟเนบาเช่กำลังใช้ความพยายามอย่างเป็นพิเศษในการเซ็นสัญญากับดิว็อกโอริกี้และในเวลานี้ไมเคิลเอเวิร์ดได้เดินทางไปถึงเฟเนบาเช่ตุรกีแล้วเพื่อทำการเจรจาด้วยตนเองและดูเหมือนว่าการเจรจาของทั้งสองฝ่ายจะเป็นการเจรจาที่เกิดขึ้นรวดเร็วมากๆและกำลังดำเนินการไปได้ด้วยดีโดยคาดการณ์กันว่าดิว็อกโอริกี้จะได้ย้ายมาเป็นสมาชิกใหม่ในลีกตุรกีแห่งนี้ในอีกไม่กี่วันข้างหน้านี้นะครับ และไม่ว่าการเจรจาในครั้งนี้ยังไม่มีการพูดคุยเรื่องค่าตัวในการย้ายทีมแต่ก็มีความเป็นไปได้ว่าลิเวอร์พูลจะอิงราคาเดิมตามที่พวกเขาประกาศเอาไว้ล่าสุดนะครับนั่นก็คือ12ล้านปอนด์สำหรับเป็นค่าตัวของดิว็อกโอริกี้แต่ตอนนี้ยังไม่มีคำตอบออกมาจากทางเฟเนเบเช่ ว่าโอเคด้วยกับราคาจำนวนนี้หรือไม่ โดยสื่อรายนี้ยังกล่าวเสริมอีกนะครับว่าในเวลานี้สโมสรลิเวอร์พูลกำลังใช้ความพยายามในการติดต่อขายนักเตะของพวกเขาให้กับทีมในลีกรัสเซียและตุรกีเพราะมองว่าตลาดการซื้อขายนักเตะทั้งสองประเทศนี้ยังไม่ปิดตัวลงและกำลังเป็นที่นิยมของนักเตะในลีกหลักของยุโรปที่อกหักจากการย้ายทีมในลีกหลักในยุโรปนะครับและกำลังเลือกที่จะย้ายตัวเองมายังลีกรองในประเทศเหล่านี้ที่ตลาดยังไม่ปิดทำการและแผนการของลิเวอร์พูลในเวลานี้ก็คือการเร่ขายนักเตะอย่างเดว็อกโอริกี้และลอริสคาริอุสให้กับทีมเหล่านี้เพื่อคว้าตัวไปร่วมทัพ และในตอนนี้ดูเหมือนว่าดิวัคโอริกี้ได้ตกลงที่จะย้ายมาค้าแข้งในลีกตุรกีกับเฟเนบาเช่เรียบร้อยแล้วนะครับแต่ตอนนี้การย้ายทีมก็ยังไม่เกิดขึ้นเนื่องจากทั้งสองสโมสรกำลังเจรจาเรื่องค่าตัวกันอยู่และเชื่อได้ว่าไม่น่าจะมีปัญหาจนทำให้ดิวัคโอริกี้ไม่สามารถย้ายทีมได้และในเวลานี้ตัวของโอริกี้ก็พร้อมแล้วที่จะลงเล่นในศึกยูโรปาลีกฤดูกาลนี้และเตรียมที่จะลงเล่นในรอบแบ่งกลุ่มในสัปดาห์หน้าในทันทีถ้าหากการย้ายทีมเสร็จสิ้นและทางเฟเนบาเช่ก็ต้องการประสบการณ์ในศึกยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกของดิวัคโอริกี้พาทีมจากตุรกีรายนี้ไปถึงรอบลึกๆในศึกยูโรปาลีกให้ได้ในฤดูกาลนี้นะครับ ดังนั้นจึงพอสรุปได้ว่าในเวลานี้ลิเวอร์พูลกำลังเจรจากับเฟเนบาเช่เพื่อเร่ขายดิวัคโอริกี้และคาดการณ์กันว่ากองหน้ามหาเทพของพวกเราจะได้ย้ายไปเป็นนักเตะใหม่ที่เฟเนบาเช่ในอีกไม่กี่วันข้างหน้านี้นะครับขอให้ดิวัคโอริกี้โชคดีนะครับ จอห์นบาร์นแนะว่าทุกคนควรเชื่อใจเจอร์เก้นคล็อปว่าจะพาทีมประสบความสำเร็จได้แม้จะไม่ได้ใครมาเสริมทัพเพิ่มเติมก็ตามที จอห์นบาร์นนะครับอดีตตำนานลิเวอร์พูลก็ได้ออกมาพูดเตือนสติเหล่าบรรดาแฟนบอลหงส์แดงลิเวอร์พูลที่กำลังคลั่งและหัวร้อนอยู่ในเวลานี้ว่าควรเชื่อใจเจอร์เก้นคล็อปและสโมสรให้มากกว่านี้ว่าการทำงานของพวกเขาที่ผ่านมานั้นจะต้องมีเหตุและผลรองรับในเรื่องนี้อย่างแน่นอนนะครับเพราะเชื่อว่าสโมสรน่าจะรู้ดีมากกว่าใครๆว่าการที่ทีมไม่ได้เสริมทัพนั้นมีโอกาสเป็นผลเสียอย่างมากกับทีมในระยะยาวแต่ทำไมล่ะทำไมพวกเขาถึงใจเย็นและยังไม่ยอมเสริมทัพในช่วงตลาดหน้าร้อนนี้และไม่แน่ว่าเราอาจจะได้เห็นดีลนักเตะชื่อดังในช่วงตลาดในเดือนมกราคมก็มีความเป็นไปได้เช่นเดียวกันโดยจอห์นบาร์นะครับเชื่อว่าการที่สโมสรลิเวอร์พูลไม่ได้เซ็นสัญญานักเตะใหม่เพิ่มเติมในช่วงตลาดหน้าร้อนที่ผ่านมานอกจากอิบราฮิมาโกนาเต้เพียงคนเดียวเท่านั้นแต่ถึงงั้นตัวของจอห์นบาร์นยังคงเชื่อมั่นในการทำงานของทีมผู้บริหารของสโมสรลิเวอร์พูลและออกมาเรียกร้องให้แฟนบอลลิเวอร์พูลจงเชื่อใจเจอร์เก้นคล็อปและดูสถานการณ์ของทีมไปเรื่อยๆเพราะนักเตะที่มีอยู่ภายในทีมณเวลานี้ถือว่ายังคงเป็นขุมกำลังที่แข็งแกร่งและสามารถต่อสู้กับทุกทีมในยุโรปได้อย่างแน่นอนโดยจอห์นบาร์นนะครับก็ได้ออกมาพูดเรื่องนี้ผ่านทางเว็บไซต์สื่อที่เขาทำงานอยู่ผมไม่เคยมีความกังวลเรื่องการย้ายทีมและการพลาดหวังในการเซ็นสัญญานักเตะใหม่เข้าสู่ทีมของลิเวอร์พูลเลยแม้แต่น้อยและผมก็ไม่ได้กังวลกับมันมานานแล้วตั้งแต่ทีมมีเจอร์เก้นคล็อปเข้ามาทำงานเป็นผู้บริหารของทีมผมยังคงเชื่อใจในความชาญฉลาดของเจอร์เก้นคล็อปและเชื่อว่าเขาจะนำพาลิเวอร์พูลประสบความสำเร็จในฤดูกาลนี้ได้อย่างแน่นอนที่ผ่านมาผมไม่รู้ว่าเหล่าบรรดาผู้สนับสนุนสโมสรและแฟนบอลจำนวนมากถึงออกมาแสดงความรู้สึกโกรธแค้นมากที่สโมสรไม่สามารถคว้าตัวใครมาเสริมทัพในตลาดช่วงซัมเมอร์นี้ได้เลยสักคนเดียวที่พวกเขาต้องการนะครับแต่ทำไมทุกคนถึงไม่มองว่าสโมสรอาจมีเหตุผลบางอย่างที่ไม่ยอมทำเรื่องนี้ให้เกิดขึ้นทั้งที่พวกเขาก็มีโอกาสมากมายที่จะคว้าตัวนักเตะชื่อดังเข้าสู่ทีมผมอยากให้พวกคุณคิดให้รอบคอบกว่านี้ ที่ผ่านมาลิเวอร์พูลขายนักเตะออกจากทีมไปอย่างมากมาย และได้เงินเข้าสู่สโมสรเกือบ 43 ล้านปอนด์แต่ว่าทำไมพวกเขาถึงไม่ได้ใช้เงินจำนวนดังกล่าวนี้ ในการซื้อนักเตะใหม่รายอื่นๆเข้าสู่ทีมแต่พวกเขากลับเลือกที่จะเก็บเงินจำนวนนี้เอาไว้ และไม่ใช้จ่ายมัน ซึ่งผมก็มองว่าลิเวอร์พูลน่าจะมีดีลอยู่ในใจอยู่แล้ว และเงินจำนวนดังกล่าวน่าจะเป็นเงินส่วนหนึ่งที่จะใช้ในอนาคต ดังนั้นผมอยากให้ทุกคนรอดูกันว่าลิเวอร์พูลจะมีดีลใหญ่ในช่วงตลาดหน้าหนาวนี้หรือไม่ ไม่ก็ตลาดหน้าร้อนปีหน้าหรือไม่ แต่ตามที่ผมคิดเอาไว้พวกเขากำลังมีดีลใหญ่ที่เตรียมคว้าตัวเข้าสู่ทีมในเร็วๆนี้อย่างแน่นอน ตอนนี้ผมยังคงเชื่อมั่นว่าเจอร์เก้นคล็อปจะสามารถบริหารทีมลิเวอร์พูลณตอนนี้ และทำผลงานที่ดีได้อย่างแน่นอน และผมก็ไม่คิดว่าลิเวอร์พูลจะกลับมาซวยอีกครั้งที่มีผู้เล่นบาดเจ็บทั้งทีมเหมือนช่วงฤดูกาลที่แล้วอีกต่อไป ตอนนี้เราได้เวอร์กิล ฟานไดค์กลับมาลงสนามอีกครั้งแล้ว และเรายังมีดาวรุ่งที่เพิ่งแจ้งเกิดมาอย่างฮาวิเอเลียตซึ่งมันก็เหมือนกับว่าทีมได้นักเตะใหม่เข้ามาเสริมทัพ พร้อมกันถึง 2 คนเลยทีเดียว อีกทั้งยังมีอิบราฮิมาโกนาเต้ที่ยังไม่ได้เปิดตัวในศึกพรีเมียร์ลีก ดังนั้นตอนนี้ลิเวอร์พูลยังคงเป็นทีมที่ประมาทไม่ได้ และมีลุ้นแชมป์ในทุกรายการเหมือนเดิม จอห์นบาร์นกล่าวทิ้งท้าย บอลเปิดราคาดาวซัลโวพรีเมียร์ลีกซาลาห์แค่เต็ง 3 หลังจากการมาของลูกากูและโรนัลโด ร้านภูเมืองผู้ดีนะครับภาวะฟอร์มคริสเตียโนโรนัลโดกองหน้าแมนเชสเตอร์และก็โรเมลูลูกากูนะครับโดยปรับให้โรนัลโดขึ้นมาเป็นเต็ง 2 ดาวซัลโวพรีเมียร์ลีกแม้ยังไม่ได้ลงเล่นให้กับปีศาจแดงก็ตาม ขณะที่เต็งหนึ่งก็คือโรเมลูลูกากูกองหน้าค่าตัวแพงของเชลซี ส่วนโมฮาเหม็ดซาลาห์กองหน้าจากลิเวอร์พูลของพวกเราเป็นเพียงแค่เต็ง 3 เท่านั้น โดยอัตราต่อรองดาวซัลโวพรีเมียร์ลีกฤดูกาล 2021-2022 นะครับ เต็ง1โรเมลูลูกากู 10-3 เต็ง2คริสเตียโนโรนัลโด 9-2 เต็ง3โมฮาเหม็ดซาลาห์ 5-1 เต็ง4แฮร์รี่เคน 13-2 เต็ง5บรูโน่ ฟ ร์นันด์ส 14-1 เต็ง6โดมินิก คัลเวิร์ตเลวินส์ 16-1 เต็ง7มิเคล อันโตนิโอ 20-1 และซนเฮืองมิน 20-1 เท่ากัน เต็ง9เฟอร์รันตอเรส 22-1 เต็ง10มี 2 คนนะครับดิโก้โจต้า และเมสันกรีนวูด 25-1 เท่ากัน และเต็ง12เจมี่วาร์ดี้ 28-1 สำคัญมากมาเน่ทึ่งเลยโกนาเต้ปรับตัวกับหงแดงได้อย่างไว ซาดิโอมาเน่นะครับกองหน้าใจบุญของลิเวอร์พูลรู้สึกประทับใจในการปรับตัวอันรวดเร็วของอิบราฮิมาโกนาเต้เพื่อนใหม่ที่ย้ายมาจากอาบาเลซิกในช่วงซัมเมอร์ที่ผ่านมาโกนาเต้เป็นนักเตะคนเดียวที่ลิเวอร์พูลคว้าตัวมาเสริมทัพในช่วงซัมเมอร์ที่ผ่านมาและได้มีโอกาสลงร่วมซ้อมกับเพื่อนร่วมทีมแบบเต็มๆในช่วงปรีซีซั่นไปแล้วด้วยเขาเป็นนักเตะที่ดีมากเลยนับตั้งแต่วันแรกที่เขามาอยู่กับเราผมแปลกใจจริงๆเพราะว่ามันยังกับเขาอยู่กับเรามานานหลายปีแล้วด้วยกับตัวเองผมยังไม่เป็นแบบนี้เลยนะครับเพราะว่าผมน่ะขี้อายหน่อยๆแต่เขาเข้ามาแล้วก็ปรับตัวได้โดยตรงเลยนะครับซึ่งนั่นมันสำคัญมากๆมาเน่กล่าวคุณสามารถเห็นได้ในช่วงปรีซีซั่นได้เลยนะครับว่าเขาทำได้ดีตั้งแต่เริ่มต้นพวกเราทุกคนมีความสุขจริงๆที่มีเขาอยู่ที่นี่ ความรู้สึกว่าปีนี้เขาจะมีฤดูกาลที่ยอดเยี่ยมกับลิเวอร์พูล ลีดวิลเลียมเปิดใจหลังย้ายจากลิเวอร์พูลไปอยู่สวอนซีด้วยสัญญายืมตัว ลีดวิลเลียมนะครับเซนเตอร์แบ็กดาวโจนของลิเวอร์พูลออกมาสัมภาษณ์เปิดใจเป็นครั้งแรกแล้วนะครับหลังจากตัดสินใจย้ายไปอยู่กับสวอนซีซิตี้ในลีกเดอะแชมเปี้ยนชิพด้วยสัญญายืมตัว1ฤดูกาล ผมหวังว่าการย้ายทีมครั้งนี้จะสามารถยกระดับเส้นทางการค้าแข่งของตัวเองเพื่อให้พัฒนาขึ้นได้แบบก้าวกระโดดเพราะเพื่อนซี้อย่างริอันสปรูสเตอร์เคยทำสำเร็จแล้วให้เห็นเป็นแบบอย่างมาแล้วกับสวอนซีเมื่อหลายปีก่อนเจ้าหนูลีสกล่าวให้สัมภาษณ์กับเว็บไซต์หงขาว ทุกครั้งที่เห็นเพื่อนฝูงจากอะคาเดมี่อย่างเนโกวิลเลียมหรือเคอร์ติส โจนลงสนามในทีมชุดใหญ่มันเกิดแรงบันดาลใจมหาศาลว่าสักวันหนึ่งเราจะต้องขึ้นไปยืนอยู่บนจุดนั้นให้ได้แบบถาวรและผมตั้งใจและตั้งเป้าเอาไว้ว่าจะต้องทำสำเร็จในเร็วๆนี้ด้วย ลิเวอร์พูลเป็นสโมสรที่มีนักเตะระดับโลกค้าแข้งอยู่หลายคนการได้เล่นฟุตบอลเคียงข้างพวกเขาต่อเนื่องในทุกๆสัปดาห์คือความฝันของเด็กๆทุกคนซึ่งพวกเราทุกคนกำลังฝึกฝนและฝึกฝีเท้าอยู่ในทีมชุดเล็กถือว่ามีโอกาสทำความฝันให้กลายเป็นจริงมากที่สุด นักเตะดาวรุ่งในอะคาเดมี่และทีมชุดเล็กของลิเวอร์พูลที่ผมคุ้นเคยด้วยทุกคนต่างมีความหวังกันแบบเต็มที่ว่าจะได้รับโอกาสเรียกขึ้นไปติดทีมชุดใหญ่ในอนาคตซึ่งมันเป็นแรงผลักดันที่ทำให้ผมอยากพัฒนาตัวเองอยู่ตลอดเวลาด้วยเช่นเดียวกัน จึงตัดสินใจได้ว่าจะต้องออกมาเพื่อหาสั่งสมประสบการณ์จากการลงสนามต่อเนื่องในทุกๆสัปดาห์แบบนี้แหละครับ นี่คือสรุปข่าวลิเวอร์พูลนะครับซึ่งเป็นรอบเช้านะครับของวันที่ 3 กันยายนนะฮะ